เคยหนีที่ไหน
โห ชื่นใจจังเลย
หนุ่มราชบุรีรักแล้วไม่ดี ลบหน้า เฟซไลน์โทรหาคุยกับ มามา ทุกวัน
นนตาโตโนโอปา ได้มาร้องเกี่ยวกัน ขอให้มีใจที่รักมัน แค่นั้นก็ชื่นใจ
กอดหอมน้องนุ่นคนเดียว
รักกฤษดา คนเดียว
โอ้โห หวานเจี๊ยบครับท่านผู้ชมฉากนี้ ตัวหอมแต่ จะเป็นคู่ครองมาเล่นมาลองชิดใกล้ เหมือนพ่อสักชัยแม่พิษสมัยคู่เคียง
เสมือนดังนาที่คู่ไร เหมือนไฟ ที่คู่ตะเกียงจะเป็นที่นอนคู่เตียงขอเพียงเจอคู่ใจ
นางเอกคนนี้รักจริง
พระเอกคนนี้ รักจริ
โอ้โห
ง
วันนี้รู้สึกตื่นเต้นยังไงไม่รู้ บ้านบารมีชื่อเสียงเป็นที่ นิยม ต่างเอ่ยปากชมนุนเหมาะสม กันดี
ขอให้มีใจที่รักมัน เริ่มงานหน้าเวที สาวยาโมหนุ่มราตรี นั้นมีใจทุ่มเท
แฟนคลับนั่งยิ้มปลื้มใจ
แฟนคลับส่งเสียง ชอบใจ เดี๋ยว
หอมให้ชื่นใจ
ทำไมอ่ะ
ให้กำลังใจ นะ
ก็ ไม่ต้องขอชื่นใจหรอก
ทำไมอ่ะ
แค่อยู่ข้างๆก็เป็นกำลังใจแล้ว
เขินจังเลยวันนี้
ชื่นใจขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องกลัวนะ
ทำไมล่ะ
เล่นแถวบ้านพี่ท่านเหนื่อยอ่ะก็นอนที่บ้านโป่งก็ได้
และขอเสียงต้อนรับให้กับน้องตั้นโนออน